ผักบุ้งยอดสวยๆเพื่อน มันอยู่ขึ้นมาตามทุ่ง หญ้านะเพื่อน ขึ้นมาในสวนหญ้าเนาะ เราอาจจะต้องเดิน แหวกในสวนหญ้าเดินเก็บในสวนหญ้า มียอดอยู่เพื่อน พอใช้ได้อยู่ เดินเหยียบหาไม่เจอ ไม่ได้ดู โอ้เหยียบเลย เป็นไรหรอก โอ้ย ตรงนี้อาจจะรกนิดหนึ่งเนาะ ใช้ได้เนาะน่าจะใช้ได้เนาะ เอาไปทำซุกี้ตอนเย็นได้มั้ง ผักบุ้งแดงทำซุกี้ได้ไหม ไม่รู้ลองทำดู <laughs> ถ้าไม่ได้ไปซื้อผักบุ้งเนาะ หาเก็บเอาแถวนี้แหละ ใส่ใส่เข้าไป ก็ไม่มีคนจับกล้องให้น้องเพื่อนต้องถ่ายเองเก็บเองแบบนี้มัน อาจจะดูไปไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่น้องเพื่อนตอนเก็บ ขออภัยด้วยเพื่อน มียอดอยู่สวยอยู่ เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะจับมือเดียวเด็ดมือเดียวเพราะว่ามือหนึ่งต้องจับกล้องไว้ หาเก็บไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน นี่ น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ น่าจะมีรอยคนมาเก็บเนาะ เรามาทีหลังเขาหรือเปล่าเนี่ย อืม โอ้โห ตรงนี้ยอดใหญ่อยู่ ใช้ได้อยู่ ได้ใช้ได้ อุ้ย หาเก็บตรงนี้ โอ้โห มันเยอะจริงๆอ่ะเก็บจนไม่หมดเลย ยิ่งเดินก็ยิ่งเห็นยอดเยอะมากเลย คนที่บ้านจะงงว่าเราหายไปไหนเนาะเรามาหาเก็บผักบุ้งเราไม่ได้บอกใครเลย เยอะมากเลยยอดผักบุ้งเยอะมาก เก็บไปก่อน โอ้โห ป่าผักบุ้งมันหนาเกินอ่ะเราลุยเหยียบไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่มีคนถือให้เลยถือเองกล้อง <laughs> เก็บ ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆยังไม่พอเนาะแค่นี้ เพิ่งได้นิดหนึ่งเนาะ ยอดเยอะมากเลยยอดสวยมากเลย เป็นผักบุ้งขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะเพื่อน สวนหญ้าของเรามีผักบุ้งขึ้นมา ไม่ได้ปลูกนะเพื่อนๆบางคนก็ถางทิ้งเนาะแต่เราไม่ได้ถางทิ้งเพราะว่า เราไว้เก็บกิน บางทีเราขี้เกียจไปหาซื้อผักบุ้ง เราก็มาเก็บตรงนี้เนาะ อาจจะรกนิดหนึ่ง เพราะว่าขึ้นมาหนามากตรงนี้ผักบุ้ง จับมือข้างเดียวเก็บมือข้างเดียว ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยเพื่อน <laughs> ไม่ได้เตรียมมาเลย พอดีมาเจอพอดีก็เลยเก็บเลย ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย ทั้งเด็ดทั้ง ถือ หล่นหมดแล้วมั้งนี่ <laughs> โอ้ยอดใหญ่มากเลย